สวัสดีค่ะ พบกับอวยพรที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์ค่ะอวยพรอยู่กับรถสี่ประตูรุ่นสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะคะ สำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะมี สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะคะ คู่เกียร์ manual นะคะ เกียร์ หก สปีด ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และก็คันนี้ค่ะ คู่เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ หก สปีด เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท เรามาชมชุดแต่งกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นอักษร Ford F O R D ค่ะ ทำเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมไฟสิว สาม จุดด้านบนเลยค่ะ เป็นสกู๊ปรูปตัวแรดนะคะ เป็นรูปตัวแรดสีแดงค่ะ ตัดกับด้านด้านแล้วก็สีตัวรถค่ะ สำหรับไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แบบ C-Cam อวยพรครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของเอกลักษณ์ของรุ่นตัวสปอร์ตนะคะ ตัวตาไฟของเขาก็จะเป็นคลิปสีดำเงานะคะ และคันนี้ค่ะ ชายกันชนปกติมาคู่กับตัวรถค่ะ เขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าขอพ่นสีนะคะทำเป็นสีดำ และก็ทำห่วงค่ะ ห่วงจากเดิมนะคะ ก็เป็นสีดำทำเป็นสีแดงนะคะ ก็ทำให้ดูเท่มากๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะใส่ซุ้มล้อนะคะ แบบฟันเฟืองแบบ หก นิ้วค่ะ พร้อมกับยก สอง นิ้วค่ะ ใช้ก้อนรองหนุนหัวโช้คนะคะ ใส่แม็กนะคะ เป็นแม็ก Oasis ขอบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นสีดำตัดขลิบแดง และคู่กับยางโอตานิค่ะ ไซส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ บันไดข้างมาคู่ตัวโรงงาน คันนี้ค่ะติดสติกเกอร์นะคะ คาดข้างตัวรถค่ะ ใส่เบ้ารองมือเปิดพร้อมคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ แต่งหล่อๆกับตัวราวหลังคานะคะทำเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ พร้อมกับคันนี้นะคะ เสริม roll bar นะคะ แขนยาวๆของ ที ที วาย ด้วยนะคะ Nextgenranger นะคะเขาจะมีที่ขึ้นข้างกระบะตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปเลยนะคะ ครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ใส่กันชนท้ายของ HAMER ด้วยนะคะ พร้อมกับ ตัวนี้นะคะติดครอบฝาท้ายนะคะ อักษร Ford ทำเป็นสีแดงตัดดำด้านค่ะ เว้นโลโก้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาก็จะมีกล้องนะคะ ซึ่งซ่อนใต้โลโก้นะคะ มองออกจอด้านหน้าได้เลย และติดอะคริลิกเรนเจอร์ที่เป็นสีแดงตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ มือเปิดนะคะ เป็นแบบเปิดแบบ keyless นะคะ เบาะค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ multifunction ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หน้าจอว่ามาตรวัดค่ะ เป็นแบบดิจิตอลค่ะ หน้าจอสีแสดงผลที่หน้าจอทั้งหมดเลย เป็นระบบ Push Start ค่ะ หน้าจอกลางค่ะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เป็นแบบแนวตั้ง รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ระบบ Sync โฟร์ เอ ค่ะ เป็นพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สาย มาดูห้องโดยสารกันนะคะ เปิดเข้ามานะคะ กว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้ภายในห้องโดยสารนะคะ มาพร้อมกับแอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชมรุ่นนี้แล้วนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากแต่งแบบไหนนะคะ ทักมาที่ inbox ของอวยพรนะคะ หรือทักมาที่ช่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อวยพรด้วยนะคะ ใครที่สนใจโทรมา ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เก้า หก สี่ หก สาม ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ